อ่าสวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผม ZicKarr นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวความสามารถของเซตปีกดำเปรียบเทียบกับปีกทองนะครับผมว่าอะไรมันดีกว่ากัน หรือว่ามันดีในสถานการณ์ไหนนั่นเองนะครับผมอ่ะพร้อมแล้วเรามาดูกันเลยนะครับ เริ่มต้นเลยคือเราจะเปรียบเทียบกันที่ตัวละครตัวเปล่าเลยนะครับผม Attack จากอาวุธเป็นศูนย์ Attack ตัวหน้าอ่ะเดี๋ยวถอดให้หมดเลยอ่ะถอดให้หมดเลยเหลือแต่คอร์สเลยนะฮะอ่ะ Attack ตัวหน้า Attack ตัวหลังเป็นอย่างนี้นะครับผม เอ็ม เอ ที เค ด้วยนะฮะ ทีนี้เรามาดูความสามารถของปีกทองก่อนครับผม อย่างที่ทุกคนทราบกันนะครับ ความสามารถของปีกทองเมื่อเราอัพ stat อะไรต่างๆถึง เก้าสิบ นะครับ มันจะส่งผลเพิ่มความสามารถด้านนั้นๆขึ้นไปอีกนะฮะ ทีนี้ตัวละครผมเนี่ยไม่มีอันไหนถึง เก้าสิบ เลย เพราะฉะนั้นแน่นอนว่าใส่ปีกทองเข้าไปก็ไม่ส่งผลกับ stat อะไรทั้งสิ้นเลยนะครับ นอกจาก def จากที่มาจากปีกนั่นเองนะฮะ ทีนี้เรามาดูเซตปีกดำกันบ้างครับผม อ่ะเซตปีกดำนะครับ ความสามารถเขาอธิบายไว้ว่าตัวปีกเองเนี่ยบวก Attack กับ เอ็ม เอ ที เค อีก สิบ นะครับผม เอ็ม เดฟ สิบ แล้วก็ถ้าใส่คู่กันเนี่ยกับอ่าคอร์สอ่าแองกระดิกดำนะครับ จะได้ Attack กับ เอ็ม เอ ที เค อีก สาม แล้วก็ถ้าใส่คู่กับผ้าปิดปากด้วยจะได้อีกอย่างละหนึ่ง แล้วก็ถ้าใส่ครบ สาม ชิ้นจะได้ all stat หนึ่งนะครับ อ่ะ stat เป็นประมาณนี้นะฮะ ส่วนผ้าปิดปากนี่เข้าใจง่ายๆครับ แอดบวกอย่างละห้านะฮะ แล้วก็ถ้าใส่คู่กันก็จะได้อีกอย่างละหนึ่ง อ่ะส่วนอันนี้ costume นะครับ ไม่บวกอะไรนะครับ เพราะว่ามันเป็น costume นั่นเองนะครับ สิ่งที่น่าสนใจของเซตดำเนี่ยคือว่าไอ้เจ้าตัวหมวกอ่าตัวหมวกส่วนบนมันเนี่ยมันเป็น costume นะฮะ เพราะฉะนั้นความสามารถมันเลยไม่ไม่จำเป็นเราต้องไปเอ่อไปเปลี่ยนหมวกข้างบนนี้นะครับ มันเลยทำให้ความสามารถมันเนี่ยน่าสนใจนั่นเองนะครับ ทีนี้เรามาดูกันครับว่าถ้าเราใส่ครบเซตเราจะได้อะไรบ้าง ลองเปรียบเทียบ Attack ดูนะครับผม เพราะว่าเซตนี้บวก Attack ล้วนๆเลยนะฮะ แล้วดู All Stat หนึ่งด้วยนะครับใส่คอร์สปุ๊บไม่บวกอะไร ใส่ปากปุ๊บอ่าได้ Attack ห้า ตามที่เขาบอกไว้นะฮะ แล้วพอใส่ปีกเข้าไปปุ๊บอ่า Attack ตัวหลังเป็น สิบเก้า นะครับ แล้วสังเกตนะครับ Attack ตัวหน้ากับ เอ็ม เอ ที เค ตัวหน้าเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ รวมถึง All Stat หนึ่ง ไอ Attack กับ เอ็ม เอ ที เค ตัวหน้าเนี่ยมันมาจาก Strength หนึ่งและ Int หนึ่งนั่นเองนะครับ Attack จะเพิ่มมาอ่าถอดใส่อีกทีสิ Attack จะเพิ่มมาสองนะครับผม แล้วก็ เอ็ม เอ ที เค เพิ่มมาเอ่อเท่าไหร่วะลืมดู อ่าเพิ่มมาสองเหมือนกันนะครับ ส่วนตัวหลังได้ สิบเก้า นะครับ นั่นหมายความว่าเราจะได้ Attack เพิ่มมาประมาณ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ซึ่งผมลองเอาไปทดสอบใส่กับตัวละครตัวอื่นแล้วนะฮะ ไอ้เจ้า Attack กับ เอ็ม เอ ที เค ตัวหน้าเนี่ย เพิ่มเท่ากันหมดนะฮะ โอเค ทีนี้ก็อยู่ที่ตัวหลังแล้วล่ะครับ ได้ สิบเก้า เท่ากันหมดเลยนะฮะ ทีนี้สรุปออกมาว่าเซตนี้ถ้าใส่ครบเซตเราจะได้ Attack มาฟรีๆประมาณ ยี่สิบเอ็ด นะครับ แต่ปีกทองเนี่ยเราต้องอัพ stat ให้ถึง เก้าสิบ นะฮะ เราถึงจะมีความสามารถอะไรต่างๆเพิ่มขึ้นมา ซึ่งมันเพิ่มเยอะนะฮะ อันนี้เพิ่ม Strength เนี่ยมันได้ Attack แค่ สิบห้า แต่ถ้าปีกบวก เก้า เนี่ยจะเพิ่มอีก สิบห้า นะครับ ซึ่ง ณ patch ปัจจุบันเนี่ยมันเป็นไปได้ยากนะครับ ทีนี้ผมจะสรุปให้ฟังครับ ตามความเห็นของผมนะครับผมผมมองว่าเซตปีกดำเนี่ยดีกว่านะครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่าไอ้เจ้า Attack เนี่ยมันไม่ต้องง้อ stat อะไรทั้งสิ้นครับ สามารถใส่ได้ตั้งแต่เลเวลหนึ่งทุกชิ้นเลยนะครับ ดูนะครับ ใส่ได้ตั้งแต่เลเวลหนึ่งทุกชิ้นเลย คุณสามารถเพิ่ม Attack ได้ ยี่สิบ กว่าๆตั้งแต่คุณเป็นโนวิดเลยนะฮะ แต่ว่าเจ้าปีกทองเนี่ยจะส่งผลต่อเมื่อคุณอัพ stat เกิน เก้าสิบ นะครับผม หมายความว่าตัวละครคุณเนี่ยต้องเวลสัก เจ็ดสิบ ขึ้นไปแล้วนะคุณถึงจะมี stat เก้าสิบ ได้ หนึ่ง อย่าง อ่า แล้วถ้าเกิด stat เก้าสิบสอง อย่างเนี่ยหมายความว่าต้องเวล เก้าสิบ บวกแน่นอนครับ มันจะส่งผลตอนท้ายๆนะครับ สรุปให้ดีก็คืออ่าปีกดำเนี่ยใช้งานได้ครอบคลุมมากกว่านะครับผม คือสามารถใช้ได้ตั้งแต่โนวิดยัน เก้าสิบเก้า เลย บวก Attack เพียวๆนะครับ ทุกอาชีพต้องใช้ Attack นะครับ ถ้าเป็นสายเวทก็ไปดูที่ เอ็ม เอ ที เค เอานะครับ ส่วนปีกทองจะดีกว่าเซตปีกดำก็ต่อเมื่อคุณมี stat เกิน เก้าสิบ ถึง สอง อย่างนะครับ ถ้าผมมองว่า เก้าสิบ อย่างเดียวเนี่ยผมว่าความสามารถมันยังดีไม่เทียบเท่ากับปีกดำนะครับ เพราะงั้นถ้ามองกันตรงๆเนี่ยความเห็นผมนะครับ ความเห็นส่วนตัวของผมนะ ผมว่าให้เซตปีกดำชนะไปในแมตช์นี้ครับผม โอเค ถ้าหากว่ารีวิวตรงไหนผิดพลาดไปต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ใครมีความเห็นเพิ่มเติมอะไรเกี่ยวกับเซตสองเซตนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันไว้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผม ZicKarr นะครับ ถ้าคุณดูคลิปผมแล้วคุณรู้สึกถูกใจแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม